กลับสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เดี๋ยวเบยิปซีคลายใจฝากเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์คือ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ส่วน ไลน์ ไอ ดี B A Y T A R O T เบทาโร่ B A Y T A R O T เบทาโร่ อันนี้ไว้โทรนัดกันนะคะ นัดดูดวงกับเบยิปซีคลายใจ หรืออาจจะดูดวงผ่าน ไลน์วิดีโอคอลได้ด้วยเช่นกัน หินของประจำผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ได้แก่โกเมน แล้วก็ Red Jasper เป็นหินประจำวันเกิดของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ หินสวยงามมากๆ วันนี้นะคะ นอกจากหินที่เบจะใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก้อน ในการพยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านที่เกิดวันอาทิตย์แล้วนะคะ ก็ยังมีไพ่ชุดนี้ ไพ่ชุดนี้ก็คือไพ่ดรีนะคะ The Druid Graph Tarot ผู้วาดก็คือ คุณวิลเวอร์ติงตันนะคะวิลเวอร์ติงตันนะคะ เป็นผู้วาดไพ่ชุดนี้มีความสวยงามมากเลยทีเดียวนะแอะ เดี๋ยวท่านที่เกิดวันอาทิตย์ทุกคนทั่วโลก ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ Black Rutile Quartz อ่ะท่านที่เกิดวันอาทิตย์ทุกคนทั่วโลก ตั้งจิตอธิษฐานกันดีๆ โอมอคีพาหูบุพังสการะวันทานังครูบาจาริยังอาจารยะเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ Black Rutile Quartz เนี่ยเวลาเบไปพยากรณ์ดวงชะตาให้กับลูกค้านะคะ จะพานำพาเนี่ยเขาไปด้วย เพราะว่าเขาคุณสมบัติของเขาเนี่ยช่วยป้องกันในเรื่องของพลังลบพลังร้ายๆที่ติดตัวมากับลูกค้าบางท่านที่มาดูดวงกับเบยิปซีคลายใจค่ะ วันนี้นะคะเบยิปซีคลายใจเดี๋ยวเลือกหินออกมาก่อนนะคะสิบก้อน เวลาที่เราเลือกหินเราก็จะไม่มองลงไปในหีบนะคะ หยิบก้อนไหนหยิบหินได้ก้อนไหนก็คือก้อนนั้นนะคะ เพราะว่าการพยากรณ์ด้วยหินสีมงคลเหล่านี้เป็นการพยากรณ์แบบเสี่ยงทายเหมือนกับไพ่ยิปซีนั่นแหละค่ะ เหมือนกับไพ่ยิปซีเหมือนกับไพ่ทาโร่หยิบได้ก้อนไหนก็คือก้อนนั้นค่ะ อืมหินสวยทุกก้อนเลย นะคราวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเบยิปซีคลายใจแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักหินแต่ละก้อนก่อนนะคะ ก้อนแรกเราเรียกว่าฟลูออไรด์ ฟลูออไรด์เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาสกัดสารฟลูออไรด์ตัวนี้แหละค่ะ ไปทำยาสีฟัน ต่อมาลาบราดอไรต์ ลาบราดอไรต์เนี่ยเป็นหินแม่มด ก้อนนี้พลังเขาเยอะจริงๆเลยนะดูสิ โอ้ พลังเยอะมาก แล้วเขาก็มีความเย็นมากๆเลยค่ะ เนี่ยสวยจริงๆเลยนะคะเนี่ยดูสิ หินแม่มด อ่ะต่อมานะคะเป็น Orange Aventurine Orange Aventurine เนี่ยเป็นหินสีส้ม ช่วยในเรื่องของให้เราเนี่ยมีในเรื่องของความ ในเรื่องของความคิด มีในเรื่องของความสร้างสรรค์ดี ต่อมาไพไรต์ไพไรต์จะส่งเสริมในเรื่องของการเงินการทองความร่ำรวย และต่อมาก็จะเป็นลาพีสลาซูรีโอ้โหสีสวยจังเลยเวลาต้องแสงไฟเนี่ย สวยงามมากๆห้าก้อนเนี่ยหินของท่านเกิดวันอาทิตย์ สวยทุกก้อนเลยนะคะอ่ะต่อมาเป็น Green Aventurine Green Aventurine ก็สวยทีเดียว ต่อมาเป็น Star Picture นะคะ เป็นเป็นประทานโทษนะคะ เอาใหม่ไม่ใช่ Star Picture ก้อนนี้เราเรียกว่า Picture Stone Picture Stone นะคะ หินสวย อันนี้เป็นแคลไซต์นะ แคลไซต์เนี่ยหินก็จะเป็นสีเหลือง นะ แคลไซต์ การ์เนตเห็นไหมได้หินประจำของท่านที่เกิดวันอาทิตย์เลย การ์เนตต่อมาก็เป็น Black Tourmaline โห หินทุกก้อนมีความสวยแล้วก็ความหมายดีทุกก้อนนะคะ อ่าท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ตัวท่านเองในเดือนสิงหาคมนี้ ตัวท่านเนี่ยนะคะ เนื่องจากตัวท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีในเรื่องของความ คิดสร้างสรรค์ดี กล้าตัดสินใจดี แล้วก็คิดอะไรที่แบบรวดเร็วฉับไวนะท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะ หินบอกว่าในเดือนสิงหาคมนี้ ตัวท่านเองเนี่ยจะจะแบบเหมือนกับไม่ค่อยได้เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ ตัวท่านเองเนี่ยจะมีในเรื่องของความเยือกเย็น มีในเรื่องของความสุขุมพีรภาพ มีในเรื่องของความรอบคอบนะคะ เนี่ย เออ หินเขาออกมาดีเลยนะ ฟูอะไร ไม่รู้แหละ เดือนสิงหาเนี้ย ตัวท่านจะมีในเรื่องของการควบคุมจิตใจ ดูภาวะอารมณ์ของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว ต่อมานะ นี่หินอ๋อเดี๋ยวขอโทษค่ะ เดี๋ยวเราดูไพ่ก่อน เออ แล้วไพ่เนี่ยเขาบอกว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ ในเดือนสิงหาคมนี้เป็นอย่างไร ไพ่เขาแนะนำอะไรให้กับท่านเพิ่มเติมไหนดูซิ หืมไพ่สวยมากเลย ไพ่บอกว่า ในเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านเนี่ยจะมีในเรื่องของความการเปิดเผยมีในเรื่องของความจริงใจเออนะมีในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ดีหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จและได้รับความจริงใจจากคนทุกวงการและตัวท่านเองเนี่ยก็เตรียมได้รับฟังข่าวดีเลยนะเดี๋ยวจะพยายามจะให้เห็นไพ่ชัดๆเตรียมได้รับฟังข่าวดีเนี่ยเห็นไหมพอดีไฟมันสาดนะคะเนี่ยเตรียมได้รับฟังข่าวดีเรื่องราวดีๆเห็นไหมมีโชคมีลาภด้วยตัวท่านเนี่ยเนี่ยในเดือนสิงหาคมนะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องราวต่อเรื่องราวต่างๆที่มันยุ่งเหยิงวุ่นวายเนี่ยมันจะมีการแบบคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวต่อมาเราดูต่อเราดูหินนะลาบราดอไรเนี่ยบอกเลยนะว่าการเงินของท่านเนี่ยได้ดั่งใจท่านเลยละหากท่านมีความรู้สึกว่าในเดือนสิงหาคมนี้การเงินฉันต้องดีการเงินฉันต้องเลิศการเงินฉันต้องรื่นไหลรื่นปรืดดีมันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะมันเป็นอย่างที่ตัวท่านคิดคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองสำหรับที่ท่านเกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนสิงหาคมอ่าไพ่แนะนำอะไรเพิ่มเติมอืมนะนั่งดื่มไวน์ชิลๆสบายๆรอรับทรัพย์รอรับเงินอยู่ที่บ้านเลยทีเดียวค่ะสำหรับท่านที่มีในเรื่องของการลงทุนอยู่หรือท่านที่ลงทุนในเรื่องของทองคำแท่งหรือท่านที่ลงทุนในเรื่องของธนาคารออมสินหรือกองทุนต่างๆที่ท่านได้ลงทุนเอาไว้ท่านนั่งจิบไวน์รอเลยค่ะในเดือนสิงหาคมนี้การเงินของท่านเนี่ยมันลื่นไหลลื่นปรื๊ดดีแล้วก็ curve ต่างๆของท่านเนี่ยสวนกระแสเป็น curve ที่พุ่งขึ้นไปนะคะนะคือมันเป็นเส้นกราฟที่พุ่งขึ้นบ่งบอกถึงในเรื่องของกำไรกำไรที่ท่านจะได้รับที่กำลังได้รับที่กำลังหลั่งไหลมาเทมาหาสู่ท่านนะคะเยี่ยมเลยทีเดียวเห็นไหมเรียกว่าท่านที่เกิดเอ่อประทานโทษเรียกว่าท่านที่เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนสิงหาคมเนี่ยดวงการเงินของท่านเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีส่วนกระแสนั่นเองนะอ่ะต่อมานี่แคลเอ่อประทานโทษค่ะอันนี้เรียกว่า Orange Aventurine Orange Aventurine บอกเลยนะว่าตัวท่านเองได้รับโอกาสการสนับสนุนผลักดันจากญาติพี่น้องจากเพื่อนฝูงจากคนทุกคนในวงการอยู่ตรงไหนก็แบบมีความสุขคุณไปอยู่จุดไหนของโลกใบนี้ก็ได้รับการต้อนรับได้รับการสนับสนุนอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวอ่ะเรามาดูไพ่แนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับท่าน ไพ่สวยนะไพ่บอกว่า ตัวท่านเองเนี่ย นะฮะ ต้อง พยายามนะคะ มีการดูแลมีการเอาอกเอาใจใส่คนใกล้ชิดด้วย แล้วก็คือคนใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนฝูงคนทุกคนในวงการเนี่ย ก็มีความ น่ารักกับตัวตัวท่านนะ แล้วก็ในในเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านเองก็ มี เรื่องราวดีๆมี สิ่งดีๆที่ จะแบ่งปันให้กับ คนที่อยู่ใกล้ชิดตัวคุณนะคะ หรือไม่ก็ในเมื่อในเดือนสิงหาคมนี้เป็นจังหวะที่ดีแล้วที่ตัวคุณเองเนี่ยจะได้รับโอกาสที่ดีที่ได้รับ การสนับสนุนเนี่ยจากคนทุกวงการดังนั้นก็ต้องนำตัวเองเนี่ยออกมาในจุดที่ตัวเองแบบชอบอยู่เป็นส่วนตัวเนี่ยเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นนะ เออนะสมมุติบางท่านชอบอยู่แต่ในห้องหับก็เอาตัวเองเนี่ยออกมาจากในออกมาจากห้องแล้วก็เอาตัวเองมาคลุกคลีกับกับบุคคลที่เขาเนี่ยให้การต้อนรับให้การสนับสนุนและผลักดันคุณนะคะเนี่ยอย่ามัวแต่ว่าอยู่กับตัวเองจนจนมากจนเกินไปนะเออ ในไพ่ก็เหมือนกับอาจจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจรู้สึกแบบเหมือนกับ ตัวเองคิดไปเองว่าตัวเองอาจจะแบบ ไม่ใช่บุคคลสำคัญอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเข้าใจผิดแต่และเสียแล้วค่ะในเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีเสน่ห์แล้วก็ได้ รับโอกาสนะคะในการต้อนรับสนับสนุนเนี่ยจากทุกคนทุกวงการค่ะนะนำตัวเองออกมานะคะในจุดของที่ที่ตัวเองชอบนะคะนำตัวเองออกมาจากตรงนั้น แอบนี่ไพไลนะไพไลบอกเลยนะว่าองค์กรของท่านเนี่ยดีที่อยู่อาศัยของท่านน่ะบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวย องค์กรที่ที่ท่านทำงานอยู่เนี่ยเขาจะสร้างเงินสร้างอะไรหลายๆอย่างเนี่ย นะให้กับท่านเยอะแยะมากมายและตัวท่านเองก็สามารถที่จะนำตัวเองเนี่ยไปสร้างความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยให้กับสถานประกอบการให้กับที่อยู่อาศัยของท่านได้นะเรียกว่าตัวท่านเองอ่ะ ดวงดีมีพลังดีๆอยู่ในตัวท่านและตัวท่านสามารถดึงดูดเรื่องราวดีๆดึงพลังดีๆนะมาสู่ตัวท่านได้แล้วก็นำศักยภาพนำความรู้ที่ตัวท่านมีเนี่ย ไป สนับสนุนองค์กรไปสนับสนุน ที่อยู่อาศัยได้ดีนะคะแล้วก็ไปสนับสนุนในเครือญาติพี่น้องได้ด้วยทำให้ญาติพี่น้องมีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยจากตัวท่านได้ด้วยนะ โอ้ดวงดีเนาะเดือนสิงหาคมท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะคะอ่ะไพ่แนะนำว่าอะไร ไพ่นี่ไงเห็นไหมโอ้โหสุดยอด ไพ่แนะนำว่า ตลอดในเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านเองนี่แหละจะเป็นผู้ที่สามารถสร้างเรื่องราวดีๆ สร้างความเจริญรุ่งเรือง ให้กับ ในเครือญาติพี่น้องท่านได้ สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับหน่วยงานของท่านได้ เห็นไหมดวงดีมากเลยนะคะคนวันอาทิตย์ นะโอ้โหไม่ธรรมดาเลย อบอุ่นนะเนี่ยดูไพ่แล้วอบอุ่นญาติพี่น้องให้การต้อนรับสนับสนุนดีแล้วก็ลูกหลานอยู่กันใกล้ชิดอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา เนี่ยดูไพ่สิ มีความอบอุ่นมากเลยนะเนี่ยไพ่ใบเนี้ย มีความอบอุ่นมากๆต่อมานี่ลาพีสลาซูรี่นะบอกได้เลยว่าตัวท่านที่เกิดวันอาทิตย์ อยากมีต้องการเออมีความต้องการในเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้ในทุกๆด้านที่ตัวท่านเนี่ยสนใจ มีหลายอย่างเลยที่ท่านอยากลงมือทำ ที่ท่านต้องการลงมือทำมีหลายอย่าง นะอ่ะดูไพ่แนะนำว่าอะไร นี่ไงไพ่ก็บอกว่าตัวท่านเองอ่ะมีไอเดียเยอะแยะมากมายมีความคิดสร้างสรรค์เยอะแยะมากมายเลยนะที่ต้องการลงมือทำนะคะแต่ในไพ่เหมือนกับยังไม่เริ่มนะคะอืม ถ้ายังไม่เริ่ม เบยิปซีคลายใจเนี่ย ก็ แนะนำว่า ให้เริ่มได้แล้วเริ่มลุกขึ้นมานะคะ เริ่มมาลงมือทำในสิ่งที่ตัวท่านเนี่ยสนใจนะคะ อย่างวันนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งมาดูดวงกับเบยิปซีคลายใจค่ะ เขาก็ ถามเบว่าเอ๊ะ เออหมอเบยิปซีคลายใจคะเขาเนี่ยมีงานประจำอยู่แล้วแต่เขาอยากจะทำอย่างอื่นเพิ่ม ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีพอเบคุยกับเขาไปสักพักหนึ่งเขาก็แต่ก่อนที่แล้วเราเบก็แนะนำเขาว่าค่ะเออไปดูจากโงเฮงของเขาแล้วว่าเบก็เลยแนะนำว่าเออคุณเนี่ยน่า น่ามีน่าจะมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับในเรื่องของการไปลงทุนผลิตภัณฑ์นะคะเกี่ยวในเรื่องของเครื่องสำอางอะไรแบบนี้ เออเพราะดูโงเฮงเขาแล้วน่าจะแบบมาทางแนวด้านของเครื่องสำอางหรือผลิตภัณฑ์ยาและอาหารพวกเครื่องสำอางอะไรพวกนี้เกี่ยวในเรื่องของความดูแลประทินผิวเอออะไรเงี้ยเบก็ คุยกับเขาไปแล้วเขาก็บอกเบว่าตัวเขาเองเนี่ยปกติชอบในเรื่องของแบบการทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวในเรื่องของการมาร์กหน้าโดยนำสกัดจากผลไม้เนี่ยนะคะมาเป็นผลิตภัณฑ์ในการมาร์กหน้าของเขาเนี่ยเขาเขาเขามีความรู้ด้านนี้แล้วเขาก็สนอกสนใจอยู่แล้วแล้วเขาก็ สนใจ ในตัวของผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยที่ องค์กรใหญ่ๆอย่างเช่นอภัยภูเบศรเนี่ยเขาเขามีธุรกิจแบบนี้อยู่ ลูกค้าท่านเนี้ยก็มีความสนใจอยาก จับตัวนี้ เบก็เลย หยิบไพ่ให้เขาดู พอหยิบไพ่แล้วเนี่ยโอ้โหไพ่ออกมาสนับสนุนในตัวเขามากเลยนะแล้วตัวเขาเองในโง่เฮงเขาแล้วก็แล้วก็ดวงของเขาเนี่ยเหมาะที่จะทำเกี่ยวในเรื่องของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและยาแบบนี้จริงๆนะแล้วแล้วลึกๆของตัวเขาเองเนี่ยก็มีความสนอกสนใจที่จะจับธุรกิจตัวนี้ด้วย เบก็เลยแนะนำเขาไปอีกว่าให้เขาเนี่ยไป หาในเรื่องของ ผู้ที่มีความรู้นะคะ ในกลุ่มของเภสัชและยาหรือว่าโคชชิ่งที่มี ทำธุรกิจเกี่ยวทางด้านนี้ก็เลยแนะนำเขาให้เขาเนี่ยไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ให้เริ่มลงมือทำนะคะเนี่ยเหมือนเหมือนไพ่ใบนี้ที่เขามีไอเดียแต่ว่าทำไมคะเขายังไม่ได้ที่จะเริ่มลงมือทำนะฮะเบก็เลยแนะนำเขาให้เขาเนี่ย เริ่มลงมือทำได้แล้วนะคะ ส่วนท่านเองก็เหมือนกันท่านที่เกิดวันอาทิตย์ตัวท่านเองก็มีโครงการดีๆแบบนี้นะคล้ายๆกันกับลูกค้าที่มาดูดวงกับเบวันนี้นั่นแหละนะ ถ้ามีไอเดียอะไรดีๆแล้วเนี่ยอาจจะเขียนจดลงในบันทึกก่อนก็ได้นะคะแล้วเริ่มศึกษาเริ่มเรียนรู้เริ่มไปเอาตัวเองเนี่ยพาตัวเองเนี่ยไปหาผู้ที่เขามีความรู้ในในด้านที่คุณสนใจศึกษาเรียนรู้ให้มันมีความรู้เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ไปดูเลยว่าในเรื่องจะทำจะจะ จะผลิตภัณฑ์อย่างไรต้องใช้อะไรคุณต้องไปเรียนรู้อะนะไปศึกษาเรียนรู้แบบละเอียดลึกซึ้งเลยนะคะเออเพื่อที่จะได้นำ ผลิตภัณฑ์ดีๆเหล่านี้มาแบ่งปันให้กับทุกคนทั่วโลกได้มีโอกาสได้ใช้ของดีของคุณนะคะอ่ะนี่ Green Aventurine Green Aventurine เนี่ยบอกดีมากเลยหินก้อนนี้ Green Green Aventurine บอกให้ทราบว่าสำหรับตัวท่านเองนะคะหากก่อนหน้านี้มีในเรื่องของความวุ่นวายใจ มีความไม่สบายอกไม่สบายใจ ในเดือนสิงหาคมนี้ สิ่งเหล่านั้น ถูกพังทลายไปด้วย ด้วยถึงเวลาของมันที่จะต้องหลุดออกไปอะค่ะนะคะแล้วหรือไม่มีบางสิ่งบางอย่างมีเรื่องราวบางเรื่องราวที่มา ทำให้ตัวท่านเนี่ยรู้สึกมีความสุข นะคะเออหรือหยิบจับอะไรในเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านก็รู้สึกเป็นไงคะรู้สึกปลอดภัยรู้สึกมีความสุขรู้สึกมีแรงกระตุ้นที่ ต้องการทำแบบจริงจังนะคะ เออเนี่ยหินบอกเลย Green Aven Green Aventurine เขาบอกมาเลยนะคะ ดีมากๆท่านที่เกิดวันอาทิตย์ นี่ไง เห็นไหม ชิลๆสบายๆเลย ไม่ว่าจะมีอะไรที่เป็นความท้าทายที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย ท่านมองพิจารณาแล้วท่านรู้เลย รู้ทันทีได้เลยนะคะว่าท่านเอาอยู่ เห็นไหม รู้ทันทีเลยว่าท่านสามารถ handle it สามารถที่จัดการกับมันได้นะคะ I am handling it เห็นไหมอืมเนี่ย I hand I handle it ฉันจัดการกับมันได้ เห็นไหมดูสิอืม <laughs> ไพ่ก็สวยงามนะ อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่า picture stone picture stone picture stone นี้บอกเลยว่าในเดือนสิงหาคมนี้ คนใกล้ชิดท่านนี่นะคะ มีในเรื่องของความมีเสน่ห์ หรือท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ความรักของท่านตลอดเดือนสิงหาคมนี้ อยู่ในเกณฑ์ดี มีความเข้าอกเข้าใจกันอยู่กันแบบมีความสุข การทะเลาะเบาะแวงไม่มี ในเดือนสิงหาคมก็มีโอกาสที่ไปทำธุรกิจประทานโทษค่ะ ไปทำกิจกรรมหลากหลายหลายอย่าง ตลอดเดือนสิงหาคมนี้เลยนะคะ ความรักเนี่ยราบรื่น มีความร่าเริง มีความแจ่มใส มีความเข้าอกเข้าใจ มีการดูแลกันอย่างดีนะคะ และสำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ ในเดือนสิงหาคมนี้ ตัวท่านเองก็มีโอกาสได้พบกับคู่ที่มีในเรื่องของความ เขาจะเป็นคนที่มีความร่าเริงแจ่มใส เขาจะเป็นคนที่มีในเรื่องของความอยู่ใกล้แล้วรู้สึกมีความสุข และแล้วคนนั้นก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะคะ แล้วในเดือนสิงหาคมเนี่ยตัวท่านเองก็มีโอกาสได้พบกับบุคคลนั้นด้วยนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ เดือนสิงหาคมนี้เตรียมตัวให้ดีนะฮะเอ่อจากหินก้อนนี้บอกได้เลยนะว่าคนที่เขาเข้ามาเนี่ยก็เป็นคนที่มีอะไรที่แบบหลากหลายน่าค้นคว้าน่าค้นหาเป็นคนที่มีความร่าเริงแจ่มใส ตัวท่านดังนั้นตัวท่านเองก็จะต้องมีการพัฒนาบุคลิกภาพของตัวท่านเนี่ยท่านมีความแบบอยู่ใกล้แล้วแบบมีความสุข อยู่ใกล้แล้วมันรู้สึกสดชื่น อยู่ใกล้แล้วมันเหมือนกับ มีพลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวท่านต้องทำตัวให้ เข้ากับคนที่เขากำลังเข้ามาหาตัวท่านด้วยนะดูไพ่นะคะ นี่ไง ไพ่เนี่ยจะต้องเพิ่มในเรื่องการดูแลเอาอกเอาใจใส่ในตัวของตัวเองสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเอง นะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนี่ไพ่บอกเลย และสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วก็ทำไมต้องมีการอาจบางท่านบางคู่นะคะอยู่บ้านเดียวกันแต่พูดคุยกันน้อย ดังนั้นต้อง หันหน้าคุยกันทานข้าวด้วยกัน สร้างสีสันในความรัก ให้มากขึ้นมากกว่าเดิมมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่กันให้เยอะขึ้น นะคะเห็นไหม ความรักน่ารักจังเลยของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ อ่ะโอ้โห แคลไซต์นี่สวยมากเลยนะหินสีเหลืองเนี่ยแคลไซต์เนี่ยนะฮะ แดง แดงส้มเหลืองแอร์สิ ตัวท่านที่เกิดวันอาทิตย์ มีเรื่องที่จะต้อง ดูแล take care ดูแลสุขภาพของตัวเองซะละ ตัวท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของระบบ ลำไส้ระบบการขับถ่าย นะต้องดูแลหน่อยดูซิเอ่อต้องทานผักให้เยอะๆทานผลไม้ บางท่านอาจจะไม่ชอบทานผัก ก็ต้องพยายามนะคะนำมาปั่นก็ได้นำมาปั่นผักผลเอ่อผลไม้รวมมาปั่นรวมกันใส่น้ำเชื่อมใส่น้ำหวานลงไปแล้วก็นำมาดื่มนะคะมีการออกกำลังกายแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆเวลาที่ออกกำลังกายอาจจะฟังคลิปเสียงดีๆอย่างเช่น เปิดช่อง YouTube นะคะแล้วก็เลือกช่องว่า ดูดวงกับเบยิปซีคลายใจระหว่างออกกำลังกายก็ได้ค่ะนะฮะอืมเอาละดูไพ่บอกว่าอะไร นี่เห็นไหม ต้องมีในเรื่องของการออกกำลังเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายนะคะ เออแล้วเนี่ย ตอนนี้ประเทศไทยของเรา อีกสองวันก็ทำไมคะ จะใช้สามารถใช้ชีวิตปกติได้แล้ว นะคะไปไหนมาไหนได้เป็นปกติแล้ว สวนสาธารณะก็เปิดแล้วนะคะออกกำลังกายค่ะดูแลเอาอกเอาใจใส่ตัวท่านดีๆนะคะ ต่อมา อันเนี้ยกาเน็ต กาเน็ตเป็นหินประจำตัวของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ เดี๋ยวไปขอข้ามไปก่อนนะคะสำหรับก้อนนี้ เดี๋ยวเรามาดู Black Tourmaline Black Tourmaline เนี่ยเขาบอกว่าท่านที่เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนสิงหาคมนี้หน้าที่การงานของท่าน จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ อิเล็กทรอนิกส์ นะฮะ อิเล็กทรอนิกส์ ธุรกิจออนไลน์ อิเล็กทรอนิกส์ ท่านใดที่ไม่ค่อยจะ เอ่อแต่เดี๋ยวนี้น้อยเนาะส่วนใหญ่ทุกท่านเนี่ย ต้องใช้ในเรื่องของคอมพิวเตอร์ต้องใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีนะแล้วก็ต้องใช้ในเรื่องของธุรกิจออนไลน์ สำหรับท่านที่ เริ่มกำลังเริ่มหรือเริ่มหรือเริ่มมานานแล้ว หินบอกนะคะว่าจะต้องพยายามมีในเรื่องของการพัฒนาความรู้เกี่ยวในเรื่องของอินเทอร์เน็ตเกี่ยวในเรื่องของเทคโนโลยีเนี้ย ทุกวัน นะคะต้องพยายามศึกษาเรียนรู้ให้มากๆยิ่งขึ้น นะคะ จริงๆแล้วหิน Black Tourmaline เนี่ยก็บอกเลยนะว่า สำหรับท่านที่มีอาชีพเกี่ยวในเรื่องของ เทคโนโลยีธุรกิจออนไลน์หรือแม้แต่คุณหมอฟันหมอข้อหมอกระดูก นะคะในเดือนสิงหาคมนี้งานของท่านน่ะงานยุ่งงานเยอะงานแยะ ดังนั้นแล้วก็ถ้างานยุ่งงานเยอะงานแยะ เงินก็มาตามมาด้วยนะคะตัวท่านเองยังไงก็ตามก็ต้องมีในเรื่องของการพัฒนาเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเนี่ยรับศึกให้ดีเพราะว่างานมันยุ่งงานมันเยอะงานมันแยะหรือแม้แต่สาขางานที่ต้องใช้ในเรื่องของการติดต่อกับชาวต่างชาติ ในเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านเตรียมตัวให้ดี งานยุ่งงานเยอะงานแยะ อ่ะแล้วไพ่อ่ะเขาแนะนำว่าอะไร เห็นไหม ออกกำลังกายเลยค่ะเตรียมตัวเตรียมตัวให้พร้อม รับ ทุกสถานการณ์ The show must go on นะรับให้ได้ทุกสถานการณ์ แต่ตัวท่านเองอ่ะเป็นคนเฉลียวฉลาดไหวพริบดีมีความมีศักยภาพดีมีความรอบรู้ดีอยู่แล้ว ไพ่เองก็บอกว่า ชิวๆนะเออเราย้อนกลับมาที่การเน็ตการเน็ตหินก้อนนี้สวยงามมากเลยนะคะ การเน็ตบอกว่า ตัวท่านเองเนี่ย ในเดือนสิงหาคมนี้หยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จ ไปสอบไปเทสอะไรก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ดั่งใจนึกคิด นะนี่การเน็ตแต่ว่าได้อะดั่งใจนึกคิด นะคะคิดอะไรได้อย่างนั้น หินสวยนะเนี่ย นี่ไง ในเมื่ออันนี้เนี่ยไพ่สวยนะ ไพ่สวยมากเลยไพ่ไพ่ดูแบบมีความสุขด้วยนะคะ เออไพ่มีความสุขด้วยนะ เห็นไหม ประสบความสำเร็จอะ ไปรบไปรบกลับมา มีความสุข เห็นไหม กลับมาครบอะ ทุกคนกลับไปสู้รบแล้วกลับมาครบอะมันก็คือสู้รบชนะเนาะ เห็นไหมแล้วตัวดูดูม้าสิเขามีความมั่นใจมากเลยแล้ว แล้วตัวท่านอัศวินเองอะคิงก็ได้อัศวินเนี่ยก็ได้เห็นไหม เบนไม่ได้ดูตัวหนังสือนะ เออเนี่ย เขามีความสุขอะเขากลับมาแล้วเขาประสบความสำเร็จนะ นะฮะจะสอบจะเทสเรื่องงานอะไรต่างๆโหมันดีมากเลยนะคะสำหรับทุกท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ในเดือนสิงหาคมนี้ นะคะสบายใจได้ นะคะโดยรวมแล้วดวงของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนสิงหาคมดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ดี ศัตรูไม่มีอุบัติเหตุไม่มีแถมซ้ำได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยและจากบุคคลเนี่ยทุกวงการ สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของสุขภาพอาหารการกิน ทานผักทานผลไม้ดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนเยอะๆนะคะ เบยิปซีคลายใจนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าที่น่ารักทุกคนทั่วโลกเลยที่ให้การสนับสนุนเบยิปซีคลายใจที่ไม่ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับเบยิปซีคลายใจ ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้ทุกๆคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขแล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ